จักว่าเป็นจั่งใด อยากกินแต่น้อย
ฮัลโหลครับ สวัสดี สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เมา มื้อนี้ปีใหม่ มื้อนี้กับปีใหม่ปีเหมือนเนาะ มื้อนี้กับเมาแฮงหลายเติบ เมาแฮง เมาแฮง สองลังสามลังไงนี่ นี่ ยังหลายนี่ น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ สองลังเคิ่งเลยนี่ สองลังสามลังอันนี้ อันนี้ก็ลังหนึ่ง สวัสดีนะ นี่ เอ้า พูดพอแล้ว เอ้า พูดเลย เมาแฮงพี่น้องเอ้ยนี่ ประมาณตอนนี้กะ 4-5 ทุ่มแม่นี่ บ่ไหวคือกันเด้นี่ ยังบ่ใกล้หลายเลยนี่ เต็มอาญาเลย บ่ทันได้เปิด อันนี้ก็ยัง อันนี้ก็เบิดแล้ว โอ้ ตาย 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 อันนี้ก็เบิดแล้ว
ผมอยากรู้ว่า
ยังอีกโลนนี่ประมาณพุ้นแล้ว ตี 1 ตี 2 พุ้นแล้วสิหมดนี่ พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเนาะ
บ่ต้องไปว่าเขาสิจับเขาดอก บ่แม่นเขาอยาก เขาบอก ผมอยากรู้ว่าอันนี้ของจริงของปลอม ถามเขาโลด
เมาแฮงบ่ไหวแล้ว ตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย
โอ้ย หนาวเว้ย